นักวิชาการเกาหลีใต้ก็ระบุนะคะว่าความจริงและความยุติธรรมหลังความรุนแรงโดยรัฐจะปรากฏเมื่อมีประชาธิปไตยขณะที่นางพวงทองพวคพันธ์ก็กล่าวนะคะว่ารัฐไทยไม่เคยปฏิรูปกองทัพทหารจึงทำรัฐประหารบ่อยครั้งค่ะ คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ร่วมกับสำนักข่าวประชาไทยและโครงการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์และห้องสมุดเพื่อสันติภาพจัดเสวนาสนทนาประชาธิปไตยครั้งที่ 1 ความรุนแรงทางการเมืองและเส้นทางสันติบนบทสนทนาจากเกาหลีถึงประเทศไทยซึ่งเป็นการแลกเปลี่ยนประเด็นด้านสันติภาพกับความรุนแรงและประชาธิปไตย นางพวงทองพวคพันธ์อาจารย์คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนำเสนอภาพรวมความรุนแรงทางการเมืองไทยและการเรียกร้องความยุติธรรมผ่านประสบการณ์ทำงานศูนย์ข้อมูลประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากการสลายการชุมนุมเมื่อเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมปี 2553 หรือสปช.ที่ก่อตั้งขึ้นในเดือนสิงหาคมปี 2553 เพราะเห็นว่าคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือกสม.รวมทั้งสื่อมวลชนโดยเฉพาะสื่อกระแสหลักไม่มีการนำเสนอข่าวหรือรับฟังผู้ชุมนุมเสื้อแดงแต่กลับสนับสนุนรัฐบาลนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะโดยเฉพาะการสร้างภาพชายชุดดำและตอกย้ำวาทกรรมผู้ก่อการร้ายให้กับคนเสื้อแดงเพื่อปกปิดความรุนแรงของอำนาจรัฐทั้งที่การสลายการชุมนุมเป็นการใช้อำนาจรัฐเกินกว่าเหตุอย่างชัดเจน นางพวงทองกล่าวด้วยนะคะว่าประเทศไทยนั้นไม่เคยมีการปฏิรูปกองทัพพร้อมๆกับการสร้างสำนึกประชาธิปไตยหลังการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองทำให้มีการรัฐประหารหลายครั้งส่งผลให้ขบวนการประชาธิปไตยและระบอบประชาธิปไตยไทยไม่สามารถพัฒนาได้ค่ะ
ดิฉันเคยไปพูดให้นักข่าวต่างประเทศฟัง แล้วเขาฟังแล้วเขาบอกเลยว่าตัวเลขเหล่านี้ด้วยตัวมันฟ้อง โดยไม่ต้องอธิบายมากถึงการที่รัฐเนี่ยใช้กำลังเกินกว่าเหตุ ในการสลายการชุมนุม แต่สำหรับคนไทยแล้วมันดูเหมือนไม่ค่อยกระเทือนซางเขาเท่าไหร่โดยเฉพาะยิ่งสื่อมวลชนไทย ตรงกันข้ามรายงานของคอป.กลับได้รับการ ตอบรับจากสื่อมวลชนส่วนใหญ่ อย่างชัดเจน แล้วสิ่งเหล่านี้มันไม่ออกมาในวันที่คอป.นำเสนอรายงาน ฉะนั้นสื่อส่วนใหญ่ก็นะคะ โอบรับเอาข้อมูลเรื่องของชายชุดดำออกไป เพื่อที่จะทำลายความชอบธรรม2 ปีหลังจากที่คนเสื้อแดงตายแล้วก็ยังถูกทำลายความชอบธรรมอีก การที่ทหารสามารถทำรัฐประหารได้ ครั้งแล้วครั้งเล่าในสังคมไทย โครงสร้างแบบไหนที่มันทำให้เกิดขึ้นได้ แล้วเราจะเข้าไปแก้ไขมันยังไง ความพยายามในการที่ปฏิรูปกองทัพไม่เคยเกิดขึ้นเลย ตั้งแต่ 14 ตุลาเป็นต้นมา สิ่งที่เราทำคือเราเด็ดหัว แล้วจบกันเลิก บทเรียนแบบไหนที่จะเรียนแล้วทำให้กองทัพตระหนักถึง อำนาจที่จำกัดของตัวเองหน้าที่ของตัวเองเท่านั้นไม่เข้ามาเกี่ยวข้องในทางการเมืองสังคมไทยไม่เคยทำอย่างนี้ ความพยายามที่จะทำให้กองทัพเป็นกองทัพของพระราชา เป็นสิ่งที่สำคัญ นะคะ และดำรงอยู่ตลอดเวลา
ด้านนายฟรานซิสลีแดงฮุนจากมหาวิทยาลัยซุงกงโฮสาธารณรัฐเกาหลีหรือประเทศเกาหลีใต้ได้ยกกรณีศึกษาของประเทศเกาหลีใต้โดยระบุนะคะว่าหลังสงครามเกาหลีหรือช่วงทศวรรษที่ 1950 เกาหลีใต้มีการปลูกฝังและตอกย้ำประสบการณ์อันเลวร้ายจากสงครามซึ่งทำให้เกิดลัทธิผู้ชายเป็นใหญ่การยอมรับความรุนแรงและการปกครองที่เป็นเผด็จการรวมถึงการต่อต้านเกาหลีเหนือ ขณะที่ฝ่ายประชาธิปไตยถูกคุกคามโดยเฉพาะนโยบายความมั่นคงของรัฐที่ร่วมกับสหรัฐอเมริกาทำให้เกิดการสังหารหมู่คนจำนวนมาก ในทศวรรษที่ 1960 แม้จะมีการลุกฮือขึ้นต่อต้านและโค่นล้มรัฐบาลได้สำเร็จภายใต้การนำของขบวนการนักศึกษาหรือเหตุการณ์ปฏิวัติประชาธิปไตยเดือนเมษายนแต่อีก1ปีถัดมาแต่ก็มีการแทรกแซงโดยทหารทำการรัฐประหาร จากนั้นนะคะเมื่อมีการพัฒนาอุตสาหกรรมในปี 1970 ขบวนการปัญญาชนเสรีนิยมขบวนการชาวนาและขบวนการแรงงานก็เติบโตขึ้นการรวมตัวของ3กลุ่มนี้หรือที่เรียกว่า3ประสานได้รับการสนับสนุนจากประชาชนในขอบเขตทั่วประเทศแม้จะถูกสังหารหมู่โดยอำนาจรัฐเมื่อปี 1980 หรือเหตุการณ์กวางจูแต่ในที่สุดแล้วฝ่ายประชาธิปไตยก็ประสบชัยชนะทำให้มีการตั้งคณะกรรมการระดับชาติสอบสวนการสังหารหมู่ในสงครามเกาหลีเหตุการณ์ที่กวางจูรวมถึงการสืบสวนกรณีความรุนแรงครั้งอื่นๆและการมีศาลเฉพาะไต่สวนกรณีต่างๆตามมาด้วยนำมาสู่การลงโทษอดีตประธานาธิบดี2คนซึ่งถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตได้สำเร็จ นายฟรานซิสก็ย้ำนะคะว่าแม้ประชาธิปไตยจะไม่ได้แก้ไขปัญหาทุกอย่างในสังคมได้ทั้งหมดแต่ก็จะเปิดโอกาสให้เกิดการค้นหาความจริงความยุติธรรมจากการใช้ความรุนแรงของรัฐซึ่งทั้งสองสิ่งนี้ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในสังคมที่ไม่เป็นประชาธิปไตยโดยเชื่อว่าการสร้างเครือข่ายและประสานพลังของกลุ่มต่างๆมีความจำเป็นต่อการเคลื่อนไหวทางสังคมซึ่งจะส่งผลให้สื่อมวลชนและภาคส่วนอื่นๆในสังคมต้องรับฟังและตระหนักถึงความสำคัญของสิทธิมนุษยชนเสรีภาพและประชาธิปไตยค่ะ